สวัสดี Fc อแมวผมโปนครับ สวัสดีคนไทยที่ยังคงใช้ จมูกหายใจนะครับผมอยู่กับผจญภัยบ้านนอกเช่นเคยพี่น้อง ออกมาหาผึ้งหามิ้ม ในเวลาจำกัดแบบนี้จันทร์ถึงเสาร์นะครับ วันละหนึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง ประมาณนี้นะครับพี่น้องออกมาภาวนาเหลือเกินภาวนาจริงๆพี่น้องขอให้เจอมิ้มตีง่ายๆเจอผึ้งหลวงก็ได้ ตีง่ายๆพี่น้องเจอแล้วครับเจอมิ้มพี่น้อง สองรัง กอไผ่อีกแล้ว <laughs> โอ้งานยากพี่น้องงานหยาบเลยอยู่ข้างในเลยครับ ต้องตัดเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวให้ดู ให้ดูแผลผมนะเดี๋ยวให้ดูครับอันเก่ายังไม่หายดีพี่น้อง นี่ นี่พี่น้องอันนี้อันนี้คือเท่าที่มองเห็นนะพี่น้องแต่มันยังมีอยู่ในกางเกงมีในเสื้ออีกนะครับ แล้วก็ นี่พี่น้องไม่รู้เห็นไหม นี่ครับ เยอะพี่น้อง เยอะ เยอะครับผม เนี่ยอยู่ในเนี่ย รังหนึ่ง ต้นนู้นรังหนึ่งเดินมาลงมาดูครับโอ้ย ใจใจมาดูดีไหมวะ <laughs> เอาเวลามีน้อยนะพี่น้องมันเจอแล้วก็ต้องเอาอ่ะ ถ้ามัวไปขี่หาเฮ้ยไม่ใช่สองรังพี่น้องไม่ใช่รังเดียว โอ้ยไอ้นี่เพิ่งทำ เฮ้ยนี่รังนิดนิดเดียวครับนี่ครับฝั่งนี้พี่น้อง เอาพูดไปพูดมา เจอรังโอ้กอเดียวมีสองรังพี่น้อง นี่ขบวนรองหนึ่งแต่รังนี้รังรังเล็กเพิ่งย้ายมาครับ แต่รังสนอมอยู่ในนี้ครับเดี๋ยวไปดูว่ามีน้ำหวานไหม นะครับผมไปเดี๋ยวเราลุยเลยพี่น้อง ให้ผู้พามทำเพลงเดี๋ยว ลูกสาวตื่น นะครับไป โอเคพี่น้องดูทรงแล้วน่าจะนานนะครับ ตัดน่าจะเป็นชั่วโมงเลยไม่รู้จะตีได้ไปที่สองไหมเดี๋ยวขอตัดก่อนครับเดี๋ยวแบตแบตจะหมดนะฮะพี่น้อง เดี๋ยวใกล้ถึงเดี๋ยวค่อยถ่ายอีกทีครับ โอเคพี่น้องตอนนี้โอ้ย โอ้ยน้ำน้ำก็ไปในบูธ โอ้เดี๋ยว โอ้ยเจ็บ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  โอ้ยตัวไหนนะ อือหือ นี่พี่น้อง เข้าไปในบูธตอนตัด เนี่ยไอ้เส้นๆเล็กๆเนี่ยโอ้โห ปักเท้าผมครับ ตัดอยู่นานเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ถึงรังแล้วนะครับ แต่ว่าได้ผลได้ รางวัลมาหนึ่ง นิ้วชี้ครับ เจ็บอีกแล้วพี่น้อง โดนต่อย โอ้ตายตาย ไม่รู้ว่าน้ำหวานจะเป็นยังไงจะรังสวยอยู่นะพี่น้องรังใหม่ครับ น่าจะโดนตีมาจากที่อื่นหรือไม่ก็เพิ่งย้ายมาจากที่อื่นครับ กอไผ่นี้มีทุกปีพี่น้องแต่ไม่มาไม่เคยได้สักที ปีนี้เพิ่งได้ครับ เดี๋ยวให้ดูพี่น้องสักครู่ นี่พี่น้อง แหวกไป ใช้เวลานานมากกว่าจะกว่าจะแหวกได้ขนาดนี้ครับ ประมาณสี่สิบนาทีพี่น้อง นี่คือรังเขา เห็นไหมพี่น้อง โอ้มันเข้ามาถึงครับ โอ้ย โดนเดียว เดี๋ยวขอควันดีก่อน อ่ะโอเคแป๊บนึงน้องขอตัดตรงนี้ออกแป๊บนึง ทิ่มขาผม นี่ตัวนี้ อือหือ นี่ครับพี่น้อง รังสวยๆ อ่ะโอเคขอตั้งกล้องแป๊บนึงพี่น้อง งานเข้าเลยพี่น้องเอ้ย ผมกด กดหยุดวิดีโอไว้ครับพี่น้องนี่รัง รังแจ่มนี่ครับ โอ้ สุดยอดนี่เอาแนบหน้าด้วย โอเคพี่น้องได้มาแล้ว โดนต่อยไหมโดนครับโดนไปประมาณห้าหกตัวครับ นี่ยังยังติดนิ้วกลางเลยพี่น้อง อ่า โอ้เจ็บมากครับ ถ้าโดนมิ้มต่อยเนี่ยพี่น้องต้องรีบเอาออกนะครับเพราะว่ายิ่งเก็บ อันนี้นาน ยิ่งเจ็บตัวนะครับมันจะยิ่งบวมนะครับยิ่งใครแพ้เนี่ยยิ่งยิ่งอันนี้ครับต้องรีบเอาออกนะครับ ผมนี่เอาออกไม่ได้เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเราสลัดดูหัวน้ำกันครับพี่น้อง อ่ะ โอเคพี่น้อง รังงาม งามจุดย้อยครับ อันนี้น้ำหวาน พอได้อยู่พี่น้องโอ้โดนแขนด้วยพี่น้องปวด <laughs> โดนแขนด้วย นะครับแล้วก็โดนหนามข่วน อีกแล้วนะครับ โอ้โหดูน้องรังสวยครับนี่ ทางเจ้าเลยพี่น้อง ว้าว ว้าว มาซ่านโอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปดูอีกรังหนึ่ง ไป มีรังหนึ่งอยู่ตรงนู้น อือพี่น้องอันนี้เอาไปเก็บครับ โอเคน้อง อีกรังหนึ่งอยู่นี่ครับ รังกอไผ่ นะครับผมเดี๋ยว ขึ้นไปตัดเลยพี่น้องเออขึ้นไปตีเลย แตกมาแล้วพี่น้อง โอ้โห จะต่อไม้ไปครับ โอเคพี่น้อง ไม่มีน้ำหวานเลยพี่น้อง เกลี้ยงตับมีประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์พี่น้อง น้ำหวานหนึ่งเปอร์เซ็นต์โอเค โอ้ยเนาะปีนบักยังยากเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เอาง่ายกว่าอันรังแรกนะครับแต่ว่า ก็โอเคนะพี่น้องเสียดายไม่มีน้ำหวานแต่รังแรกมีน้ำหวานนะครับ <coughs> อ่าโอเคหาไกลไม่เจอ แม่ อุ้ย เกือบโดนต่อย รังสวยอยู่พี่น้องเดี๋ยวจะลองเอาไปโพสต์ลงเฟซว่าขายได้ไหมพี่น้องสองรังนี้จะกี่บาทดูกี่บาทดี อืม เอาสัก ร้อยยี่สิบไป สองรังร้อยยี่สิบ นะกรุบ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 โอเคพี่น้องกลับบ้านกันครับไป อ่ะโอเคพี่น้องตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วงั้นก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับช่องผจญภัยบ้านนอกพี่น้อง ให้คุ้มค่ากันโดนต่อยหน่อยโอ้เจ็บเหลือเกินพี่น้อง เสียดายกล้องไม่โฟกัสมันจะมีจุดแดงๆครับตรงนิ้วผมเนี่ย แดงๆปวดมากเลยพี่น้องแล้วก็ตัวอีกอีกแขนด้วยครับ สี่ห้าตัวพี่น้อง โดนต่อยทุกวัน ไม่ชินนะครับเดี๋ยวใช้คำว่าชินโดนต่อยทุกวันไม่ชิน ไม่แพ้แต่ปวดแต่เจ็บนะครับ โอเคน้องเจอกันคลิปหน้าครับผม นะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ